บ้านแมวบ้านเราสวัสดีค่ะ ทักทายกันเหมือนเดิมนะคะ บรรยากาศบ้านเราก็จะประมาณนี้เลยค่ะในทุกๆวัน เช้ามาแม่ก็จะเปิดหน้าต่างนะคะ รับลมแล้วก็เปิดให้เด็กๆออกไปเล่นกันข้างบ้านด้วยค่ะ ก็จะชอบมานอนกันข้างบ้านแบบนี้เลยค่ะ มาชมนกชมไม้นะคะ เพราะว่าตอนเช้าก็จะมีพี่น้องนกๆมาเกาะตรงต้นไม้ตรงหน้าบ้านนะคะวันนี้อูตะก็มาเล่นกับพี่ๆข้างบ้านด้วยนะคะ น้องตัวโตขึ้นค่ะ ก็ขึ้นบันไดได้คล่องขึ้นแล้วนะคะ วันนี้แม่ก็ให้เด็กๆมาช่วยเก็บใบไม้ตรงสวนข้างบ้านนะคะ เพราะว่าเราจะไปซื้อหินมาเติมกันค่ะ
ใบไม้ร้อน
ก็ทำความสะอาดสวนข้างบ้านเตรียมไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อหินมาเติม แล้วก็ไปซื้อดินมาปลูกต้นไม้ ซื้อกระถางมาเปลี่ยนต้นไม้ด้วยค่ะตลาดต้นไม้ที่เราจะไปกันวันนี้ก็จะอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ แถวคลองสิบสี่กับคลองสิบห้าค่ะโซนนี้ก็คือจะเป็นศูนย์รวมตลาดต้นไม้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตลาดที่แบบใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็จะมีพวกร้านอุปกรณ์ทำสวนของตกแต่งสวน หรือว่าพวกต้นไม้นำเข้าอะไรก็มีด้วยนะคะ คือมาที่นี่ที่เดียวก็คือได้ครบเลยนะคะ ถ้าใครจะแต่งสวนนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ที่ตลาดต้นไม้คลองสิบห้าค่ะ ตรงโซนด้านหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็พวกกระถางต้นไม้หรือว่าของตกแต่งสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ มันจะมีเส้นข้างในที่เป็นเส้นคลองที่เป็นเส้นคลองสิบห้าทั้งเส้นเลยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นแบบศูนย์รวม ต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากด้วย อันนี้แม่เข้ามาด้านในแล้วนะคะ แล้วเราก็กลับมาถึงบ้านพร้อมกับหินสิบถุงนะคะ แล้วก็ต้นไม้อีกนิดหน่อยค่ะ ซื้อเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีที่จะวางแล้ว พอเขาก็ปูหินเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนต้นไม้ดอกไม้แม่ก็มีซื้อมาเพิ่มบ้างนะคะ เพราะว่าเอามาเติมช่วงที่ไม่ได้อยู่บ้านกันหลายวันค่ะ ต้นไม้ตายไปหลายต้นเลย ก็เลยสวนมันก็เลยดูโล่งๆนะคะ ช่วงนี้ตลาดต้นไม้ที่แม่ไปก็จะมีพวกดอกเบญจมาศนะคะ ดอกคัตเตอร์ อันนี้ดอกคัตเตอร์สีขาวน่ารักมากเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ที่บ้านเราฝนตกเยอะๆนะคะ ช่วงที่พายุเข้า ดอกไม้บางอย่างก็ยังไม่ออกนะคะ อย่างแบบดอกเดซี่ เดซี่แคระ เดซี่ไข่ดาว หรือว่าพวกดอกไม้ที่ทนฝนไม่ค่อยได้เยอะนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ วันนี้แม่ก็เลยได้มาแค่ไม่กี่อย่าง แต่ว่าก็ซื้อได้อย่างละนิดละหน่อยนะคะ เพราะว่าที่สวนมันก็จะไม่มีที่วางแล้ว อันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ แม่ซื้อกระถางมาเปลี่ยนให้น้องแล้วนะคะ ก็พยายามเลี้ยงดูนะคะว่าน้องจะออกดอกให้แม่ไหมนะคะ เพราะว่าไม่เคยเลี้ยงมาก่อนค่ะ ดอกกุหลาบ น้องแมวก็ออกมาชะเง้อรอนะคะ ว่าแม่จะเอาไผ่เงินมาให้กินไหมนะคะ ถ้าช่วงกลางวันตรงโซนที่เป็นคอกน้องแมวก็แดดจะไม่ค่อยส่องนะคะ ก็เลยจะไม่ร้อนเท่าไหร่ น้องแมวก็จะเดินออกมานอนเล่นนั่งเล่นกันได้เกือบทั้งวันเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายสาม สี่โมงเย็นไปนะคะ แดดก็จะเริ่มส่องเข้ามาในคอกแมว แล้วก็ส่องมาตรงหน้าต่างแล้วนะคะ อากาศก็จะร้อน น้องแมวก็จะให้หลบเข้ามาในบ้านกันนะคะ
สงสัยอะไรกัน
ตรงนี้กลายเป็นที่ประจำของเดซี่ไปแล้วนะคะ ชอบนอนหลุมมากเลยนะคะ อุตะก็ชอบกล่องค่ะ เล่นกล่องอยู่ในบ้าน กล่องพัสดุนี่คือเป็นของแมวหมดเลยนะคะ
อร่อยไหม อะ น้ำขังน่ะอร่อยไหม
บรรยากาศบ้านแมวบ้านเราสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านแมวบ้านเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ